พลังของผลปีศาจว่าเทพแล้วนะครับ อย่าลืมสิว่าเขามีวิชา หก รูปแบบ แล้วถ้าเกิดเขาเอามาใช้รวมกันล่ะ จะเทพขนาดไหน และในตอนที่รุจิสู้กับลูฟี่ เขาก็ได้ใช้พลังจากผลปีศาจและวิชา หก รูปแบบเข้ามาประสานกันได้อย่างช่ำชอง และรุจิเขายังสามารถคิดค้นวิชา หก รูปแบบ รูปแบบใหม่ คือรูปแบบที่ เจ็ด นะครับ ที่มีชื่อว่าปืนพิฆาต หก ราชัน กว่าลูฟี่จะเอาชนะรุจิได้นี่ก็สะบักสะบอมจนเดินไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ นั่นเป็นสเกลพลังในอดีตนะครับผมในภาค อี ดี เอส Lobby และในปัจจุบันนี้สเกลพลังของรุจิก็ได้ถูกอัปเกรดขึ้น โดยเขานั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วนะครับ เราก็จะเห็นภาพรุจิในร่างใหม่นะครับผม โดยเขานั้นจะแปลงร่างเป็นเสือดาว และมีเปลวไฟสีดำล้อมรอบนะครับ และในร่างนี้ไม่ว่าจะเป็นพลัง ความเร็ว หรือศักยภาพด้านอื่นๆ จะถูกเพิ่มขึ้นจากร่างเดิมเป็นเท่าตัวเลยนะครับ และรุจิยังใช้พลังใหม่ที่ตื่นขึ้นแล้ว สู้กับลูฟี่ที่ใช้ร่างนิกะนะครับ ส่วนผลจะเป็นยังไง ใครจะแพ้หรือจะชนะ ไปตามดูในเนื้อเรื่องหลักนะจ๊ะ